นี่ก็คือผลสลากกินแบ่งนะของวันที่สองพฤษภา รางวัลที่หนึ่งสี่สาม ห้าสี่สาม ตามเลขนี้เลย แล้วพอดีเราซื้อ เก้าห้าหกสาม มันออก หนึ่งหกสามหนึ่งเก้าห้า เราบอกตรงๆเลยว่าเราไม่มี ไม่มีดวงจริงๆกับการเสี่ยงโชค เฉียดหน้าเฉียดหลังอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าซื้อลอตเตอรี่แต่ไม่ได้เสี่ยงดวงอย่างอื่นอย่างเงี้ย นี่แหละเราถึงบอกว่าเราสงสัยจะมาให้คนอื่นมากกว่า มันก็น่าเสียดายอยู่นะ สองใบเลยอะ ก็ฝากติดตามด้วยละกัน ถ้าใครอยากรู้จักเราก็ทักเฟซมาได้ เรามีเพจอยู่แต่ก็ลองหาดูแล้วกัน เราจะอัปเดตแต่ที่ดีๆเท่านั้น โอเค ขอบคุณ ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะ ขอบคุณมาก